ไปถึงแล้ว เช็คอินก่อน
Very well. You're very welcome to top door. And I just put your home address and your signature down the very bottom. Thank you very much. I'll just take your credit card, yeah. It's guaranteed.
โอ้ยเข้ามาดูห้องดิ สวยปะ ว่าไงดีอะ
โอ้
ให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
กลับออกไปช้อปปิ้งคนเดียวได้ไหมเดี๋ยวนอน
ทำไมอ่ะ ไม่ได้นะออย
โอ้
เตียงคู่แถมใหญ่ด้วยอ่ะ
ตึง เป็นสวนเหรอ ต้องเหมือนแบบนักบัลเล่ต์ต้องมีขาจิก แต่หมุนไม่ไปแล้วอ้วน
โอ๊ย วางแผนนี่หว่าว่าเย็นนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
เออหิวข้าวอ่ะไปเดินในเมืองป่ะอยากช้อปปิ้งด้วย
อ่ะกินข้าวแล้วก็ช้อปปิ้งในเมือง
ขอตั้งหน่อย
หืม ออยจ๋ากินนี้ออยก็เห็นแล้วนี่คะว่าก๊อฟเป็นคนรูดบัตรเครดิตค่าห้องไปเพราะฉะนั้นมื้อนี้ออยเลี้ยง
เฮ้ยไม่ไอเชื่อว่ายังไงกับก็ต้องมีเงินสดเร็วเอามาวางเร็ว เฮ้ยเราต้องวางแผนการเดินทางกันอีก หุยมีซ่อนไว้เฮ้ยกับ
20 ดอลสุดท้ายแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
ออย
เฮ้ยไอเห็นแล้ว โหไหนบอกมีแค่นี้ไงตุกติกนี่นะ
นั่นก็คือ70ดอลสุดท้าย
เฮ้ยไม่จริงอ่ะต้องมีอีกแน่เลยอ่ะ
ของออยมีเท่าไหร่ ออยจะอะไรจะมาลื้อตัวอะไร
เฮ้ยนี่อะไร แน่ แน่ แน่โห100คิดเป็นเงินไทยก็ ประมาณ 2,500 2,500 ก็ซื้อเสื้อได้
โอ้โห
โอ้ 2,500 2,500
ไม่คิดถึงกินข้าวบ้างเหรอ กินข้าวจ่ายค่าน้ำมันออยมีเท่าไหร่ไหนมาดูดิไหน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 มีตังค์อยู่เท่าไหร่
เฮ้ยเยอะนะเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โหยไอไปละอันนั้นกระเป๋าเครื่องสำอาง
เอ๊ะอันนี้ อุ้ยอุ้ยกระเป๋าตังค์ ก็ว่านะเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันเถอะเพราะก๊อฟเริ่มแบบ
ไป แล้วกับรู้ทางเหรอ
เริ่มหิวขึ้นมา ไม่รู้นี่ไงเราถึงต้องหาเขาถามเลย
เฮ้ยถามเขาดิถามคุณพี่เขา
เรียนมาหรือเปล่า
ถามเลย ถามเลย
Excuse me.
Yeah.
I want to know shopping area.
Shopping area, yeah.
Yes, you have or not?
Yep.
Thank you.
So this is us here on Adelaide Street. If you go out of here, take a left.
โอเค
Okay, thank you.
thank you
Thank you.
โอ้ง่ายกว่าที่คิด
เออ
โอ้ยถ้ามีแค่นี้นะง่ายแล้วล่ะ ออกจากโรงแรมไปตามทางเลยค่ะ
ไปกันเลยปะ ไปหิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้ว
ออยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วอ่ะ
ฮะ เบิ่งแน่
อ๋อ ควีนสตาร์มอลอ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตามแผนที่เลยนี่ ใกล้ๆกับควีนสตาร์เบย์
ใช่
งั้นอันนี้เราถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการช้อปปิ้งของเราเลยแล้วกัน
ไป
เอาเป๋ามาเดี๋ยวก็ช่วยถือ แหมกินลูกอมอร่อยอยู่คนเดียวเห็นใจเพื่อนบ้างไหมเนี่ยท้องร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกอยู่แล้วเนี่ย
หิวจะตายอยู่แล้วกลับเลิกลานาทีเดินไปเดินมาหลายรอบแล้วมั้ง
ก็เห็นออยไม่บ่นเห็นมีขนมนมเนยกินเรียบร้อยแล้วงั้นร้านนี้เลยนะกันตำหนักไทย แบบ
อืม
แบบคงแบบกินแล้วแบบคงแบบมีองค์อะทรงเจ้าอะตำหนักไทย
ไม่หรอกถ้าเราไม่มีตังค์จ่ายอย่างน้อยเราก็ไปขอเขาล้างจานได้ เอ้ย มาแล้ว กะเพราหมู แล้วก็เหลือเป็น
กะเพราหมู
ไข่ดาว
ไข่ดาวสองฟอง
แต่กินก่อนละกันไม่รอไข่ดาวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อร่อยปะ
นี่อะไรอะฟักทองเหรอ วันนี้เป็นไงบ้างออยหนุกไหม
ก็หนุกดีแต่หนาวอ่ะ
โหไม่เห็นจะทำอะไรเลย นี่พรุ่งนี้นะ จัดหนักกว่าเดิมอีก
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงเรากำลัง ปิ้นแผนการเที่ยวอยู่
ไปเที่ยวไหนอีกอะก๊อฟ
<laughs> รับรองงานนี้สนุกแน่ ก็บอกเล็งๆไว้สองอย่างนะ ไปสกี สกีเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรอะไรอร่อยๆกิน อันนี้สำคัญมาก
เออ
เสร็จแล้วพอกินเสร็จปุ๊บ
จริง
เราอ้วกออก เราไปโดดบันจี้กัน
เราว่าไปอ้วกตอนโดดดีกว่า
นี่ ออยคิดท่าไว้ยังว่าออยจะลงสกีท่าไหน
หอนี่ นั่งปริ้นอยู่ตั้งนานนั่งปริ้นรูปสกีเหรอ
ใช่
ปริ้นเพื่อ
เอ้า ก็เนี่ย
เนี่ยข้อมูลแน่นกว่าด้วยก็ว่าอยู่
อ่านออกปะ
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ไปนอน
อ่านออกปะ
อ่านไม่ออกดูรูปเอา
นั่นไง นี่ไง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นรูปไง ถือเล่มหนาๆกับถือสองใบเนี้ย อันไหนดีกว่ากัน
แต่รูปก็ชัดดีเนาะ
ถูก ปะออยไปอาบน้ำนอนได้แล้ว